สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม กรานาโด้ เอสปาด้า นะครับ หลังจากที่ผมไปเก็บเลเวลมานะครับ ขอบอกเลยว่า โอ้โห ขึ้นโคตรยากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งเล่นหลายเกมนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำงานเล่นเกมได้เฉพาะตอนเย็นนะครับ ส่วน quest ที่เราจะไปทำวันนี้นะครับ ก็คือ quest นี้นะครับ นี่จำได้ไหมที่ผมจะต้องไปลง rank นะครับ ที่เป็น rank undead นะ แล้วก็ต้องไปสู้กับตัวอะไรนะมอนเตโลนะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะแหวนแหวนวิสเขากระดูกนะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่องสัพเพเหระนี่นะครับ Ring of Viscount Scale มันดอกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีเอาไปให้ Grandma แล้ว กับอีก quest หนึ่งก็คือ quest นี้นะครับ นี่มันต้องไปบาฮามา quest นี้เนี่ยมันได้จากผมพาไปเนาะนี่ นี่นะครับ คือต้องเอากราเซียอยู่ในทีมแล้วก็มาคุยกับนี่ Pioneer Officer เนาะมันก็จะได้ quest นี้มานะครับ แต่เดี๋ยวเราไปหา Grandma ก่อนนะโหหลังจากที่ตี rank หนึ่งนานมากครับ ตี rank หนึ่งอันที่เป็นสิบอะกับพวกอะไรนะเขาเรียก Death of อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ มันเขียนว่า Death Rhapsody of the Dead เนี่ยครับตีหลายครั้งมากอ่ะอ่าตอนนี้ผมจะใช้วาร์ปโดยวิธีกด Alternate W นะครับ มันมีเมืองให้เลือกเนาะผมไม่รู้ว่าเมืองที่ไม่เคยไปไปได้หรือเปล่านะครับ แต่ไปค่ายทหารก่อนนะ นี่อัสทิลนะครับ เพื่อเอาแหวนไปให้ Grandma นะ แล้วมาดูกันนะครับว่ามันจะจบไหมนะว่า Grandma จะให้ทำอะไรต่ออีกหรือเปล่านะครับ หมุนรอบตัวเลย มาดูกันเนาะส่งครับ นี่ครับวิสเคาสเกลได้ Chinese Crystal แล้วก็ Grandma character มาแล้วนะครับ คุยได้อีกเหรอโลมิน่าอ๋อ อันนี้เป็นโลมิน่า sub quest นะครับ อ่ามอนเตโล ต้องเอาโลมิน่ามาใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวไปบาฮามาแต่ว่าบาฮามาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของบาฮามาผมก็ไม่ได้ดูมาเนาะ อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง อ๋อ อันนี้เป็น โอเค อุ้ย แล้ว กาเซียรอดไหมเนี่ย ลองดูแล้วกันนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ากาเซียจะรอดหรือเปล่าเนาะ เอาเป็น warp นะครับ ไม่ warp ดิ ไปอย่างนี้ดีกว่า อ่า บาฮาม่า นี่ครับ base camp แล้วก็เดี๋ยวออกจาก base camp ไปนะ แล้วก็วิ่งนะครับ ปึ๊บ รับรองกาเซียไม่น่ารอดนะครับ แต่ก็จะพาไปด้วย วิ่งวิ่งเร็วกว่าสเกลอีก แล้วกาเซียใส่อะไรอยู่อะ โอ้โห ตายแน่นอนครับ สิบล้านเปอร์เซ็นต์ ขอเปลี่ยนตัวก่อนเนาะ เอาละครับ หลังจากผมเปลี่ยนตัวมาแล้วนะ ผมเอา fighter มานะครับ ก็คือทีมหลักเนาะ ทีมหลักที่มีตัวละครหลักอยู่ทั้งสองตัวนะครับ ปกติเขาใช้กันแบบ โอ้โห ตัวละครเขามีตัวเจ๋งๆกันเพียบเลยเนาะ เราต้องมาตรงนี้นะครับ วิ่งไปครับเรื่อยเปื่อย อ่า ตรงนี้บอสน่าจะเป็นแมงมุมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แมงมุมยักษ์เนาะ เดี๋ยวลงไปชั้นใต้ดินนะครับ น่าจะใช่แหละ เพราะว่าอันนี้มันอะไรอ่ะ ใช่ใช่น่าจะใช่อ่ะ ลงครับ เมื่อก่อนผมวิ่งผ่านผมไม่รู้ตรงนี้เป็นจุดวาร์ปนะ ผ่านทีไรลงไปทุกทีนะครับ เอาล่ะ แล้วผมก็จะ buff เนาะเฮ้ย เอาออกก่อนเมื่อกี้ใส่อาวุธถ่ายรูปนะครับ ต้องเอาออกก่อนแล้วก็ใส่เป็น สร้อย สร้อยครับ เอาสร้อยใส่ไปแทนเนาะ ปึ๊บ จะได้ buff นะครับ buff วิ่งธรรมดาแล้วกันเนาะ อ่า มาตรงนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราเข้าวาร์ปนี้เนาะ เอาเข้าสิ เอาละครับ มาดูกันว่าใช่แบบนี้หรือเปล่าเนาะ ปั๊บ อ่า ใช่ด้วยนะครับ ผมก็จะโผล่มาตรงซ้ายบนนี่นะ แล้วก็มาตรง quest นี้นะครับ เดี๋ยว buff หน่อยดีกว่าเนาะ ปึ๊บ ตรงนี้มอนผมอยากจะมาเก็บเวลแถวนี้มากเลยเนาะ แต่แบบ มอนมันเกิดน้อยนะครับ แย่งกัน เนี่ยครับ มันเกิดทีละสามตัวเองอะ่ะ แล้วก็คนก็ คนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูดิ ไม่น่าจะใช่คนหรอก โอ้ย เจอ quest แล้วครับ แล้วก็ไปที่หนองน้ำหรอ ได้ เอ้ย บวกก่อน ใจเย็น อ๋อ มี มีไม่กี่ธาตุเองนะ เมื่อกี้มีธาตุเป็น อ่า ตัว Life Blade กับตัว Wild Life นะครับ ก็คือสัตว์กับไม่มีชีวิต เมื่อกี้ต้องไปบาฮามา เฮ้ย ไปหาแม่มดดิ แม่มดก็ต้องไปว้าไปนะครับ เออ ไปหาแม่มดก็บาฮามานี่นะครับ ไปครับ เกือบกลับไปที่ค่ายแล้วเนาะ มาถึงหน้าหน้าบ้านแม่มดแล้วเนาะ ก็เข้าไปครับ ไม่รู้จะต้องเอากาเซียมาเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะครับ เข้าไปดูก่อนนะว่ามันจะให้ทำ quest อะไรนะครับ คุย ว่ายังไงบ้าง โชว์ โชว์อะไรให้ดูก็ไม่รู้ ได้ quest มาครับ อ่า you so beautiful after mission has a change กีแกน กีแกนอีกแล้วอ่า ลองไปดู quest ก่อนเนาะ จดหมายครับ ลีโอนอร์ มาดูกันนะครับ อันนี้ อ๋อ ต้องกลับไปหา ใครนะตรงเนี้ย เขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มา กด Alternate W แล้วก็ไป บาฮามาเบสแคมป์ อีกอนี่นะครับ นี่ ส่ง quest เอาอะไรมาส่งก็ไม่รู้ เมื่อกี้ให้อะไรมาสักอย่าง อ่า เป็นนี่ มีให้เลือกอยู่อันเดียวนะครับ ส่งจดหมายให้ แล้วทำไมหน้าโผล่มาได้ล่ะครับ อ่า ถามก่อนนะครับ ถึงถามไปก็ไม่ได้อ่านนะครับ แต่ก็ถามไปก่อน ออไลท์ครับ เราจะทำอะไรก็ไม่รู้ กลับไปหาแม่มดอีกแล้ว อ่า วาร์ปครับ สองคนเมื่อกี้เนาะโห ไม่ใช่สองคนเมื่อกี้ แม่มดแกะแต่คนเมื่อกี้ เออ ส่งจดหมายหากันเหมือนเป็นแฟนกันเลยเนาะ แล้วเราก็เป็น โอ้โห ผู้ส่งสาร มา ผู้สงสารครับ ผู้น่าสงสารนะ มา ทำอะไรอีก กลับไปอีกแล้ว เฮ้ย แต่ต้องหาไอ้สามอย่างนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไป ตรงนี้ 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 วิ่งใหม่ ได้ มาถึงแล้วนะครับ แมปที่จะต้องมาทำเควสเนาะ ที่นี้ก่อนเลยครับ เดี๋ยว buff ซะหน่อยดีไหม เออ buff ซะหน่อยดีกว่าครับ อ่า เอาเป็น buff เผื่อสู้เนาะ ใช้นี้ดีกว่า ไปครับ ลุยกัน เหมือนจะวิ่งช้ากว่าหรือเปล่า เจอแล้ว บวกดีครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ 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 ไม่ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 นี่ไง แล้วก็ ถอย ถอยดีครับ ถอยบัฟรอ อ้าว ทำไมตายเร็วงั้นน่ะ ได้ไหม ของได้แล้วหนึ่งอันนะครับ มา ตรงนี้ต่อ ถ้ามี โอ้โห มีคนมาช่วยยิงเหรอเนี่ยเราเนี่ย ก็ว่าอยู่ทำไมตายเร็วจัง หืม อันนี้ตัวอะไรกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอาของที่มัน drop อ่ะ มันมันช่วยยิงมันไม่เอาของเราไปเหรอ เออ ไม่ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แต่ถ้าเป็น quest ส่วนใหญ่ของมันจะเข้าตัวนะครับ ไหนอ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ฮัลโหล ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยแฮะ นี่เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย ใช่ โอ้โห โหดจัง โหดจริง โหดจัง ก็ดีนะครับ ไม่เปลืองแรงอะไรเนี่ย อ้าว ครบแล้ว แล้วก็กลับไปหา อีกัวน่า เอ้ย ไม่ใช่ อะไรสักอย่างนะครับ ไป เอาละ ส่งตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหละ จึ๊บ หรือว่าไปหาแม่มด เฮ้ย ถูกแล้ว การ์ด อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหมือนจะต้อง เฮ้ย level up เลย ให้เยอะเหรอ ต่อไปยังไงอ่ะ อ่า ให้ไปกีแกน กีแกนคือ อ่า ข้างใน โอ้โห ไกลกว่าเดิมอีก ไป ไปก็ไปครับ แล้วผมก็มาถึงปากทางเข้าแล้วเนาะ ก็คือ ตอนนั้นเรามาทำเควสกันแถวนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอตีมอนก่อนนะ แต่เนี่ยปากทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะขอ save ไว้ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าข้างใน save ไม่ได้นะครับ อ้าวหายไปแล้ว อ่า save อ้าว อ๋อ กดตรงนี้ เข้าไปข้างในครับ น่าจะชั้นแรกเข้าไปปุ๊บน่าจะเจอเลยนะ ปึ๊บ อ่า นี่ไงครับ เฮ้ย บัฟก่อนดีกว่า เผื่อนะครับ เผื่อไว้เฉยๆ ว่าจะต้องบู๊หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มา ช่างไม่ยุ่งเกี่ยว start mission ครับ โอ้ ถ้างั้นก็ต้องไป buff ข้างในดิ ตัวอะไรอ่ะ เอวา เอ้า stealth อยู่อ่ะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ สู้ได้ไหม ธาตุมนุษย์เหรอครับ โอ้โห ยาบเลย อ่า อีกกอนี่มาด้วยนะครับ แทงให้ได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวตีให้ เออ เนี่ย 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 พวกเนี้ยเข้าไปแทงให้หมดเลย น่าจะพอ พอได้อยู่นะ พอได้แปลว่าได้หรือเปล่า ชาลอน ไปไหนแล้วอ่ะ มองไม่เห็นชาลอนแล้วนะครับ I can't do that ได้ครับ do that เอา เอาไม่ต้องสู้เหรอ โหดจัง ใครอ่ะ เขาเป็นใคร นั่นน่ะสิ กำลังอ่านทำความเข้าใจอยู่นะครับ แต่ก็แปลไม่ได้ทั้งหมดเนาะ อืม แล้วก็สู้กันอีกรอบหนึ่ง แล้วเราจะต้องออกไปสู้เมื่อไหร่อะเนี่ย ขอ ขอบ้างได้ไหม โหลุมมาก โหแต่หวดหนักอยู่นะ ดู ดูหวดเดี๋ยวครับ โอ้โห คือไอ้พวกทหารนะยิงไม่ลดเลยครับ แต่พอไอ้ชุดขาวหวดเข้าไปเลือดแบบปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบเลยอะ ของจริงจะเก่งแบบนี้ป่าววะ ได้ quest มา กดดูเลยละกัน กลับ โอ้ มาดูแค่นี้นะ อีวาครับ อีวานี่น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เราเอามาทำเป็นตัวละครได้ปะ เป็น character ที่เราจะเล่น กลับก่อนละกันเนาะ โอ้โห เมื่อกี้กลับไปนะครับ นึกว่าจบแล้วเนาะ มีจุดสองครับ ไปก่อนเนาะ หาจุดสองครับ ป่า start mission เข้ามาแล้ว แล้วก็ buff รอสิครับ อ้าว ไม่ได้ อีวา อู้หู เพื่อน เพื่อนมาได้แล้วล่ะ อย่าให้เราสู้คนเดียว เออ รู้สึกเหงานะครับ ช่วยมาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยเนาะ ในชุดขาวไม่มาหรอ ไปหลบทางไปนะครับ โอ้โห คำนี้แปลได้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ดีแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย ซึม ฮะ ชาลอน มันเตโลอยู่ไหน ทำไมมีแต่คนตามหามันเตโล นี่มาอีกแล้ว พูดกับฉันเดี๋ยวนี้ เอ็ดวาร์ด ชื่อเอ็ดวาร์ดเหรอ เงียบครับ เจอเซวา ซุป อะไรคือซุป เงียบอีกแล้วนะครับ ไม่เถียงผู้หญิงนะเนี่ย เป็นคนดีจริงๆเลย อะไรคือซุป อ้าว นี่ก็ยังคุยกันไม่จบ ซึมเข้ามา ต้องให้ช่วยเหรอเราเนี่ย เฮ้ยไม่โดนน่ะ เอาถามจริง ต้องให้เอ็ดวาร์ดนี่แบบ สับอะ สับแบบยังโหดอะ ยังไงต่อครับ อย่าบอกนะต้องไปจุดที่สามอีกอะ คุยกันไม่จบไม่สิ้น แล้วหวดเขายับเลย ปล่อยให้เขาหนีแบบนี้ตลอดก็ไม่ใช่นะ ดูครับ ต้องเอาให้เคลียร์ก่อน มีจุดที่สามไหม กลับไปจุดเดิมครับ งงเลย ทำไมอ่ะ มาครับ จะถึงจุดเดิมแล้วเนาะ มาดูดิทำไมย้อนไปย้อนมาเนี่ย เมื่อกี้ไม่จับให้อยู่ เข้าไป อันนี้น่าจะต้องสู้เหรือมั้ง ก็ยังสเตลอยู่ โอ้โห เซวาครับ เซวา คุยกับใคร อ่า ทำไมเหมือน ทำเหมือนเราไม่มีตัวตนทั้งที่สู้กันมาตั้งแต่เมื่อกี้ อืม ไหนดูซิ เขาว่ายังไงมั่ง บอกว่ามันอันตรายนะครับ บอกว่ามันเป็นอะไรการกระทำของมันเตโลสักอย่างนะ ใจเย็นๆ ก็เหมือนกับมีความแค้นกันมากนะครับ กับเซวาเนาะ ฉันต้องการให้คุณช่วยนะ หรือเปล่า อ่านผิดแน่เลย เอ้า เราก็ฟังเฉยๆอย่างเงี้ยนะ อู้ไกลจัด และผมก็มาใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกนิดนึงเนาะ โอ้โห วิ่งอย่างเดียว ไม่มีไอตัวพรีเมียมวาร์ปก็อย่างนี้นะครับ วิ่งกันเสียเวลาเวลานิดหน่อย ไม่เป็นไร ตัดเข้า mission ไปเลย แล้วก็มาเจอไอ้แก๊งนี้อีกแล้ว ร้อยสิบสอง ใครอ่ะ คา คาเทส แล้วก็อีกตัวอยู่ไหนอ่ะ มันคุยกับใครอ่ะ มาแล้ว งานนี้เหมือนเขาจะเป็นพระเอกนะครับ ตาลุงหนวด เอาละ ระวังตัวนะ ใช่ เรานี่แหละระวังตัว buff ก่อนเลย buff นี่ด้วย แล้วก็อัด skill เข้าไป มาอีกแล้ว เอ็ดวาร์ด โชคไม่ดีเลยนะ เอ็ดวาร์ด มาเพื่อมอนเตโลเหรอ ไม่มีทางเลือก นี่ ใส่ก่อน ซึม ทำไมเอ็ดวาร์ดเหมือนอยู่ฝั่งนู้นน่ะ อ้าว ตายแล้วเหรอ แล้วนู่นน่ะ อ้าว อ๋อ เข้าทางนี้เหรอ โอ้โห มีจุดเข้าด้วย ยังไง เฮ้ย มันตะโลมา โอ้โห ร้อยสี่สิบ เดี๋ยวนะ ถ้าร้อยสี่สิบ เฮ้ย ทำไมมอนเตโลเป็นอย่างเงี้ย หน้าตามันไม่เท่เลย มอนเตโลมันต้องเท่กว่านี้หน่อย ฉันต้องเสียใจด้วยจริงๆนะครับ ไม่ว่าง โอ้โห แล้วก็ไป ต่อให้มันว่างเราก็คงไม่รอดนะครับ หรือเปล่า กลับมาส่งเฟสครับ ไม่ใช่เฟส <laughs> ส่งเควสครับ ออกเสียงผิดไปหน่อยนึงนะ เฮ้ย อะไร โอ้ ให้เลือก ให้จอยเหรอครับ จอย จอย จอยกับใครดีอะ เอ่อ แบล็คเบอร์รี่ ชูนะ อันนี้แล้วกันอ่านยากดี ขอจอยนะครับ ให้ไหม เซนครับ ไม่รู้ให้เปล่า ไปแล้ว อ๋อ มันให้เข้าท่อระบายน้ำได้แล้วเหรอ อ่า ทีนี้ก็จะได้ไปที่อื่นแล้วนะครับ เท่ากับว่าจบ ตรงนี้แล้ว แล้วก็ เฮ้ย master เลย เป็น master แล้วครับ ขอผมไปแปลง แปลง แปลง เสียงเพี้ยนเลย นี่ขอผมไปเปลี่ยน master ก่อนนะ โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆ ได้เปลี่ยนแล้ว แสดงว่า ขอดูหน่อยนะ ยี่สิบหก แล้วผมใช้โกโซคริสตัลแบบฟรีไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โห น่าเสียใจ ไม่เป็นไรครับ สักวันเราจะต้องเติบใหญ่ โปรโมท character yes Master จริงๆ โอ้โห มา โปรโมท ขึ้นไปให้หมด เราจะส่งคุณขึ้นไปเป็น master ให้หมด อ่า โปรโมท yes อืมจบ quest นี้ได้เป็น master รู้งี้มานานแล้ว เออบางทีเราก็ไปติด quest ที่มันแบบ quest เนื้อเรื่องนี่เป็น quest ที่ให้ อี พี เยอะนะครับ เยอะมากเลยเนาะ เออ เตรียมจบ quest ดีกว่าไอ้ปิดคลิป ไม่เดินกันไม่เป็นแถวไม่ เออ ให้มันดีหน่อย อ่า เอาสเกลไว้หน้าบ้างนะครับ แล้วก็ ชึบ นะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ